ไหนไหนดูซิโอ้โหสะอาดมาก โอเคผ่านแล้วค่ะเอามีจานด้วยคนละใบ
แต่
โอ้ยไหนดูซิไหนดูซิ
เรากิน
จ้า
ดูโตโตชา
มันเย็นพอดี
แต่
จ้ากินเสร็จค่ะ
ดูโตโต
ฟังยายนะยายจะพูดให้ฟังเอาใส่จานนี้ลูก
มีเลย
น้องเพชรจานนี้ไม่ได้จานนี้มันสกปรกหนูก็ดูหน่อยสินั่งลง คือโอ้ยนั่งสวยมากไหนล้างดูที่ไหนมือสิไหนล้างมือโอเค อุ้ยล้างมือยังไงนี่ <laughs> ร้อนไหมลูกร้อนไหม ฟังยายก่อนนะคะ คือเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอานี่อันนี้ หนูต้องกินข้าวก่อนพอกินข้าวเสร็จ หนูก็ อาบน้ำแปรงฟัน แล้วอะไรอีกสระผมไหม เอาล้างจมูกไหมคะ เอาแล้วก็ เอาล้างจมูกแล้วทำไง อาบน้ำเสร็จทำไง ไปทาครีมทาครีมเสร็จทาแป้งทาแป้งเสร็จทำไงใส่แพมเพิร์สเสร็จทำยังไง
อยากกินของ
ฮะ
อยากกินของ
ใส่คิงคอง
เธอกินของหนูทำไมหนูกินเยอะจริง อะไร เอาตังค์ให้เลย
ให้หน่อยเอาข้าวใส่ด้วยนะลูกเอาข้าวใส่อ่ะ ข้าวใส่ด้วยนะคะ เก่งมากเลย
นี่
อย่าแย่งกันไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งนี่เห็นไหมนี่หล่นเลยหล่นแล้วทีนี้ไม่ต้องได้ให้หมาแล้วทีนี้ อย่าแย่งกันมันมีเยอะแยะ
เบอร์จะอ้วก
อ้าวว่ายมาอ้วกใส่จานยายหนูก็อ้วกใส่จานหนูอะไรไว้ให้ห้องก็ได้ ไอ้ห้องมันกินหนูก็เอาข้าวใส่ด้วยอ้วกเขาใส่ละวะอ้วก หนูต้องกินข้าวนะไม่กินข้าวไม่มีกำลังนะ หนูจะอ่อนแรงหนูจะไม่โตนะคะ
อร่อย
หนูจะตัวเล็ก
เรามีเยอะเราไปกินข้าว
มากินข้าวเด้อเขาเอิญน้องพี่พลอยเรียกมากินข้าว
พี่ ในร้านมีสมี
ไอ้ซอมบี้อยู่ไหนอะลูก ซอมบี้อย่ามากินข้าวกับหนูนะ ตาเล่ไปไหนลูก
เจ๊ไปนะ
อ๋อตาเล่ไปนะไปกับใครคะ
เจ๊กับตะบน
<laughs> ตาเล่ไปนากับตาฝน ได้ปลามาไหมนะ ได้ปลาไปให้ญาติเตียนกินไหมเนี่ย
แม่
แน่ เอากินเอาข้าวใส่หน่อย โอ้ไม่เอาข้าวเลย โอ้เอากินไข่ก็กิน โอ้โหแตกละ ล้างจมูกออกก็เป็นออกเป็นบักหลายเลย
มีไข่
มีไข่เหรอคะ โอ้ยไม่ต้องไปอย่าให้เพื่อนเบิ้ง <laughs> ใคร กินข้าวเยอะๆเห็นไหมนั่นยายบอกคุณยายบอกคุณป้าบอก กินข้าวเยอะๆอะไรคะ
จะแสน
เมื่อกี้อะไรคะ เมื่อกี้นี่เห็นอะไรคะ แชร์ให้แล้วค่ะน่ารักที่สุดขอบคุณค่ะ หิวข้าวเลยใช่ไหมคะนี่กินข้าวกับไข่ค่ะ อันนี้จะกินข้าวเขาก็ไปล้างมือมาแล้ว
หนูไม่ให้ด้วย
เอาพี่พลอยกินนี่นี่น้องเพชรกินตรงนี้นะคะกินคนละอัน กินเยอะๆเลยกินให้หมดจ้า
อาจารย์ ขอบคุณค่ะพี่บอย
เฮ้
เอ
ยขอบคุณค่ะพี่พลอย
้ย เอาแต่พี่บอยแบ่งให้
จ้าเห็นไหมดีไหมอย่าพี่พลอยอย่าทำหก
จกเลยจกเลย
พี่พลอยอย่าทำตกเลยมันไอแดไอเห่าไอหงหงจะได้กิน อย่าทำตกนะเดี๋ยวไอหงกินต่อ พอแล้วค่ะพี่พลอยไม่ต้องเล่นค่ะนั่นไงใครมา
เราเรียกมา
อ๋อตาเล่มาตาเล่ไปนามาแล้ว
ตอนนี้เหนื่อย
ตาเล่เหนื่อย ตาเล่ไปทำอะไรถึงเหนื่อย
เราจะปวดท้องในใจเยี่ยว
อ๋อ ตาเล่ปวดท้องไปเยี่ยว
เรียกไปทำไม
ตาเล่ไปทำไมมา ตาเล่ได้อะไรมากินไหมนะ
หนูรักกินหมู
ตาเล่ไปดามาแล้วได้ไปดูน้ำ
ตอนนี้หนูกินหมู
ตาเล่ไปทำ ได้พักเกษตรมาบอ
ลูกสาวไปนะนะ จ๋า
เอ้ยเยี่ยม เขาบอกว่าเยี่ยมตาเล่เยี่ยม
กินอะไร ข้าวไข่เจียวเหรอ
หนูอร่อย
อร่อย
กินค่ะขอบคุณค่ะโอ้กินด้วยกันไหมอะไร
กินด้วยกันไหม
ขอบคุณค่ะ
ตายกินด้วยกันไหม
กินข้าวไหมคะ
ครับกินครับ
โอ้ระวังนะน้องเพชรมันจะตกนะน่ะแต่ไม่เอาไม่เอาห้องไปก่อนอย่าเพิ่งยังไม่ถึงเวลา
ไป ไม่ถึงไม่ได้เลยเก้า
ห้องต้องกินที่หลังน้องเพชรน้องพลอย พี่พลอยน้องเพชร
เอ้ไปร่วงเรื่อง
ได้อะไร เอาผักกระเดาเป็นดอกก่อนติ
โอ้ยออกไปงั้นนั่นไม่เงี้ยเขาหันไปเลย
ว่า
กินไปเขาได้ขวามัน
จู
อ๋อ
ไม่กี่ นะจะได้เขาว่า
ให้เด็กกิน ต้ม
อย่าทำพี่พลอยไหนเอามือมาติใครทำมือมาทำโทษ ยายบอกว่าให้กินให้เรียบร้อยไม่เอาค่ะ
อาจารย์
นี่ค่ะ
อาจารย์ก็ลงพี่บอยเลย
เนี่ย ไม่ขอโทษเพราะว่าน้องพลอยพี่พลอยทำผิดถ้าพี่พลอยทำผิดยายก็ไม่ขอโทษอย่าทำค่ะต้องคนต้องกินก่อนอย่าเล่น น้ำมูกอ่ะ ค่ะนั่นแหละค่ะถูกต้อง กินเยอะๆโอเค โอ้เปิดเต็มแล้วเนี่ย นั่นแหละพอดีเลยเห็นไหมถ้ากินหมดก็ไปอาบน้ำใส่ชุดใหม่สวยๆไปเที่ยวกัน
เราจะดูนี่
ไหน ห้องเหรอ
จะดูนี่
อ๋อดูขาเหมือนกันเลยคนละข้างเลย